สวัสดีครับผม พ้อกันตอนเช้าๆ ครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่ รถไถฟอร์ดครับนี่ สายโหดวังหินครับพี่น้อง ออกงานอีกแล้วครับนี่ โอ้ ระวังแต่ลมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ระวังลม โอ้ย ระวังลมเด้อพ่อใหญ่ใบเอ้ยนี่ เป็นผู้ใบนี่บ่ย้านลมแล้วครับนี่พี่น้องเอ้ย สายดันเฮาอยู่แล้วครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย งามปานหยังล่ะครับ อู้ ขี้ดินยังเปียกๆ อยู่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ ไถกำลังงามเลยครับซ่ำนี่ คุณพ่อเพิ่นปลูกบักถั่วครับนี่ หลังจากเอาข้าวไปแล้วครับนี่ สิปลูกบักถั่วต่อเลยครับ ฟังเสียงท่อรถครับพี่น้องเอ้ย โหดคือเก่าครับพี่น้อง ฟังเสียงท่อเลยครับ ฟอร์ดคันนี้โหดตลอดครับ แสบหูไปแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ จัดให้แบบเรียบร้อยเลยตัวนี้ โอ้ เฮ็ดคือขาดไปเลยตัวนี้ พ่อใหญ่ใบ ฉลาดแท้วะ โอ้ ระวังมันล้มเด้อ ระวังมันล้มเด้อ โอ้ เสียงหูดคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย สายหูดวังหินเฮาครับพี่น้องเอ้ย กำลังได้ออกงานครับนี่ เอ้ย นี่ล่ะเขาว่าฟอร์ดเพลาเดียวครับพี่น้อง ระวังหนองสระเด้อเจ้า ลม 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 เออ มันใกล้หนอง มันใกล้หนอง เพิ่นไถแล้ว เพิ่นเฮ็ดคือขาดให้เลยตัวนี้ โอ้ แม่น เอ้ย ว่ายังเหยียบเล็บกันเด้พ่อใหญ่ใบเอ้ย โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วเอิดเติดเลยครับพี่น้อง เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม